ครับ โอ้จะตามไปทางไหนดีเนาะมีแต่น้ำ เดี๋ยวไปดักอีก อบยรตดาสระตร ยาดูจ่าสัน เตเลียดกระบะตึก ไอ้มือตลกไทยจีเจียนเออ เดี๋ยวไปดักรอข้างหน้าครับฝั่งนี้ไม่มีทางลง อบอบ ไปแม่มาเจอส สวัสดีครับ โอ้ รถขนข้าวแรงมาก ฝั่งนี้ก็ปอเจริญนะครับสองคัน ของเราเพิ่งมาทีหลังนะครับ เพิ่งลงนะได้รอบหนึ่ง ไม่มีทางเดินครับ มาดักรอตรงนี้เลย ได้ไหมตรงนี้ ไม่ได้ รกไปหน่อย มันน้ำนะครับขี้เกียจวิ่งลงตามนะ เดี๋ยวรอดูฝั่งนี้ครับโล่งๆ อะไรนี้ก็มาตามสัญญานะครับ บอกว่าถ้าลงงานแรกเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ นี่เลยได้มาลงแล้วครับ ข้าวยังไม่สุกดีนะ ผมก็ เกี่ยวเลยครับ เพราะว่ารอบๆเขาเกี่ยวกันแล้วครับเนี่ยฝั่งนี้ก็เกี่ยวแล้ว กำลังเกี่ยวอยู่ครับ สวัสดีครับบาส ภาพชัดไหมรายงานหน่อย ดูได้ไหม สวัสดีทั้งสี่สิบห้าคนนะครับ ฝั่งนู้นมันรกครับเข้าไม่ได้เดี๋ยวรอดูฝั่งนี้นะ ลงงานแล้วครับลงงานแล้วทักทายพูดคุยครับ โอเคบ้านนี้คลื่นดีครับ เมื่อวานไปบ้านปารีไม่มีคลื่นครับมันเลยภาพไม่ชัดนะ พอดูได้โอเคครับน็อตการเกษตร สวัสดีนะครับ เอาไอ้หนุ่มน้องใหม่ของเราครับลงงานแล้วครับ พี่จ๊ะจอดเช็คไปรอบหนึ่งแล้วครับอ้อมได้รอบเดียวนะตั้งสายพานใหม่ สายพานมันหย่อนครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วรอบที่สอง เดี๋ยวจะให้เอาฝั่งนี้ก่อน อ่าฝั่งล้มๆก่อนนะครับ เกี่ยวข้าวล้มก่อน อ่ารถขนข้าวก็มาแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาข้าวล้มใส่กระบะทึบนะ เดี๋ยวจะเอาข้าวตั้งปูข้างบนนะครับ ยังไม่ได้เห็นชัดๆนะครับมันอยู่ไกลไปหน่อย เดี๋ยวรอชมใกล้ๆนะเดี๋ยวก็มาครับ ไวแท้ เอาไว้ช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวราคาข้าวตก ตอนนี้ก็ตกมาอยู่ประมาณสิบสองบาทหกสิบนะครับ เมื่อวานน่าจะเจ็ดสิบ วันก่อนสิบสามบาทครับ ถ้าไว้นานราคาก็ยิ่งตกนะ รีบเกี่ยวไปขายครับ ที่จริงแม่ก็ยังไม่ให้เกี่ยวนะมันยังเขียวๆอยู่ครับเนี่ยมันยังไม่เหลืองเต็มที่เลย แต่ว่ารอบๆเขาเกี่ยวหมดแล้ว เราก็เลยจัดเลยครับ ประนบนรดีสวัสดี สวัสดีนะครับมาแล้วมาแล้วครับผมโอ้โห ทักทายคนดูทั้งเก้าสิบเจ็ดคนครับวันนี้มาแบบเยอะมาก ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม นะครับมามาลุ้นเจ้าน้องใหม่ของเรานะครับว่าจะราบรื่นไหม เมื่อกี้ก็จอดเช็คสายพานไปรอบหนึ่งเลยครับตึงสายพานตู้นวดกับสายพานไอ ชุดเกียวหน้านะ สองจุดนะครับ ข้าวก็ไหลดีนะครับข้างบนแต่ว่าข้าวเราไม่สวยนะ มันก็เลย ดูแบบไหลไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่รถเกี่ยวไหลดีครับแต่ว่าข้าวไม่สวย ถ้าได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่โอ้โห เนี่ยไหลดีครับ เกลียวช่างสิทธิ์ก็โอเคนะครับพี่จ๊ะบอกว่าโอเค เกลียวดันช่างสิทธิ์ครับ อ่าเดี๋ยวเก็บฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวจะมาฝั่งนี้นะครับ บอกแกไว้แล้วให้มาเกี่ยวอันล้มก่อน สวัสดีครับคุณ อะไรเนี่ย บี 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 คุณคุณอะไรครับเวทหรือเปล่า นากาวาสวัสดีครับ เด็กอัจจารบีมันมานครับขอบคุณมากครับติ๊กอีสานชาแนลสวัสดีครับผม โอ้โหตอนนี้ร้อยสี่คนแล้วครับ ออกมาลุ้นไปด้วยกันครับเจ้าน้องใหม่ลงงานครั้งแรกครับ แต่ซื้อมาจอดไว้ปีหนึ่งครับยังไม่ได้ลองเลย อันนี้เพิ่งลงครั้งแรกเลยครับ ไม่ค่อยชัดเลยครับ ไม่ค่อยชัดก็น่าจะเป็นที่เน็ตแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่ง เน็ตน่าจะหมดหรือเปล่า เป็นเน็ตโทรศัพท์นะครับมันจะ ไม่ชัดเหมือน Wi-Fi นะ ตอนไลฟ์อยู่บ้านมันใช้ Wi-Fi ครับมันเลยชัดแจ๋วเลย พอดูได้ไหม ดูไม่ได้เราดูในคลิปก็ได้นะครับผมทำเป็นคลิปไว้แล้ว ประมาณเย็นๆเดี๋ยวจะลงให้ดูครับ ติ๊กอีสาน Channel บอกว่าคันนี้ดูตั้งแต่ซื้อมาจนถึงวันนี้ โอ้ เอฟ ซี ตัวจริงนะเนี่ย ขอบคุณมากเลยครับ ดูตั้งแต่ซื้อมาเลยโอ้โห แสดงว่าติดตามมาตั้งแต่ต้นๆนะครับ ฮะ เลย
ขอท้าย
ก็จาก
เล่นสักมือ
ท้ายเป็นอะไร
อยู่นะ
อยู่เหยาะไตรวัน
อยู่ยกงวนี่โจติมัน
นะ ได้ไง ไปลองระเบิดเลย
ให้เลย
มันจะระเบิดไหม อยู่เชื่อสิทธิ์ซีดมั้ย
ได้หรอ ได้มือเนี่ยโจติมัน
บานว่าลองมือ
โจติใส่ทำเต้าไปกันเนาะ
อันนี้เปลดับไม่ตะลึกสุดเลยนี่ เคยไปดันไดละวีหมด ภาษาไทยกดหนึ่ง ผมบอกว่าฝาท้ายมันไม่ค่อยแน่นครับเดี๋ยวให้แก้ไขนะ นี่แหละรถขนดิน กระแทกไปกระแทกมาก็รวมหมด ได้เต็มสักกระบะนี่โอ้โหนี่ หลายตังค์นะเนี่ยสามอุ้มเลย มาดูพี่จ้าจะใส่ให้กี่อุ้มนะครับ โอบอบ ได้นี่ระเบิดเตอร์ นี่ ได้เกาะเนาะ
รถไปเจ้าอ่ะ จับ
มัดไว้ดีกว่าเออหาเชือกมามัดไว้ คันนี้มาอีกแล้ว เกียวไวมากเลย ปานเจริญเออไม่ใช่ ปอเจริญ นู่นครับ เห็นวิ่งมาเมื่อกี้เองได้ข้าวไปแล้วครับ ได้ได้ดูได้เนาะโอเค อ่ะ พี่จ๊ะใกล้จะมาถึงแล้วครับ อันนี้อ้อมอยู่นะรอบแรกครับ ยังไม่อันนี้เท่าไหร่ ต้องรอดูรอบสองรอบสามครับ ว่าจะคล่องไหม อันนี้อ้อมคันนาก่อน ไปเรื่อยๆก่อนครับ เก็บข้างให้มันดีๆครับ น้ำมันก็เติมมาแค่สองถังเองนะ งบ แบบ งบน้อย เกี่ยวไปซื้อน้ำมันไปนะ อ๋อใกล้เข้ามาแล้วครับ จะมาดูฝั่งนี้ดีกว่า ดูใกล้ๆเลย ยังอยู่เก้าสิบสามคนนะครับทักทายพูดคุยนะครับ นี่มาแล้ว เป็นยังไงเจ้าน้องใหม่ของเรา รอไหม เรือร่มครับ ร่มยังหาไม่ได้นะ ปีนี้ต้องใส่ร่มให้หน่อยครับไม่งั้นร้อนแบบร้อนมาก ตัว ติดรถมาก็ไม่มีครับร่ม ตัวเก่าเราก็แถมไปกับคันเก่านะ ดันดัน มามาบ้านมา อ่ะใกล้เข้ามาแล้วครับ โอ้ร้อยยี่สิบห้าคนแล้วครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ น้องใหม่ลงงานครั้งแรกครับเจ้าไอ้หนุ่มไวไฟจัมโบ้ มีเสียงพัดลมดังหน่อยเดี๋ยวตัวนี้ต้องไปแก้ครับ ใบพัดลมเป่าเขารีบนะ มันน่าจะไปตีอุ้มลมครับ เดี๋ยวต้องไปแก้นะ มาดูเกลียวดันช่างสิทธิ์ครับ พี่จ้าบอกว่าผ่านแล้วนะ เกลียวดัน ตู้หอน ภาพไม่ชัด ได้แค่นี้ครับภาพนะ เน็ตน่าจะไม่ดีครับ เดี๋ยวรอชมในคลิปเอานะถ้าอยากดูชัดๆครับ อันนี้ก็ดูประมาณนี้ไปก่อน ทักทายพูดคุยครับ เสียงหอนน่าจะเป็นที่ลูกปืนนะ เพราะว่าก่อนออกตอนที่เราลองที่บ้านก็มีเสียงหอนอยู่ เดี๋ยวต้องไล่เปลี่ยนลูกปืนครับ สวัสดีครับยืนงงในดงตีน มันได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวรอชมตอนเย็นๆนะผมจัดเป็นคลิปให้ดูครับ จะได้ดูแบบชัดๆนะ ตอนนี้เรามาทักทายกันก่อนนะครับ เอาแบบเบลอไปก่อนนะ มาเยอะมากวันนี้ โอเคโอเคเราดูในคลิปครับ เดี๋ยวอัดเป็นคลิปอยู่นะ รอติดตามช่วงเย็นนะครับตอนนี้ก็มาทักทายกันก่อน เน็ตไม่ดีครับเน็ตไม่ดี สัญญาณดีนะแต่ว่าเน็ตน่าจะหมดแล้ว เออนี่พวกนี้รู้จักเก็บข้าวให้ด้วยไป โอ้โหดูสุดยอดเลย สมาชิกวันนี้ครับ ยังอยู่ร้อยคนนะครับทักทายพูดคุยครับ เอาเต้นหน่อย เออ เต้นหน่อยเร็ว เต้นให้ดูหน่อย เอาเลย เออเต้นเต้นเต้นนะมีแดนเซอร์ก็มีให้ดูเอา เออเออ โอเค อ่ะไปจ่าไปแล้วผมไม่ไปนะ เกียร์ลุยโคลนครับเดี๋ยวรอตรงนี้เลย อยากดูไหมรอบสองรอบสาม เนี่ยอ้อมจะเสร็จแล้วครับ โอ้เหลือเยอะอยู่นะรอบหนึ่งไปนู่นเลยครับ ยาวอยู่ เอาว่าเอา ไปท้ายหน่อย
อู้ชันเกิน
เดินตามรถเกี่ยว
ท้ายดิ ท้ายดิ
ขี้เกียจเดิน ไปนู่นเองวิ่งเดินไปถ่ายหน่อยไป
ครับไปเยอะรถอันนั้นมาแล้วไปเยอะรถจะอัน ดักจะเมืองมาได้ก็ได้ไม่ไม่จะบักเออง่าย
โอเคประมาณนี้ครับไปไกลแล้ว ภาพไม่ชัดด้วย ไม่ได้วิ่งตามนะเดี๋ยวรอชมในคลิปเอา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบยาวๆเลย ไปแล้วครับสวัสดีครับ